มีน้ำก็มีความสุขครับ
นี่คือลุงสุทัศน์เกษตรกรคนเก่งแห่งเขื่อนขุนด่าน ได้ยินมาว่าเมื่อก่อนทำนาอย่างเดียวรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
น้อย เหนื่อย มันก็ไม่พอก็อาชีพหาอาชีพอื่น
เอ๊ะแล้วตอนนี้รายได้หลักของลุงสุทัศน์มาจากไหนครับ
เห็ดหนึ่งก็เป็นตอนนี้เป็นรายได้หลักของเรา
ลุงครับแล้วเปลี่ยนจากการทำนามาเพาะเห็ดได้ยังไงครับ
คือว่าสนใจเห็ดในช่วงหนึ่งที่โรงเรียนในร้อยเพิ่งเริ่มก่อสร้างใหม่ๆนะ แล้วทางองค์พระเทพท่านมาเป็นประธานโครงการอบรมเปิดสอน อย่างเรื่องการเลี้ยงสัตว์เรื่องท่านช่างฝีมือทำช่างไม้ช่างอะไรหลายอย่างพอเสร็จจบหลักสูตรแล้วได้รับใบประกาศแล้วอะไรแล้วตอนกลับท่านก็ได้ให้ก้อนเห็ดมา แจกก้อนเห็ดมาคนละยี่สิบก้อนเราก็ค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาแล้วก็ซื้อเขาบ้างทีเนี้ยมาคิดแล้วมันต้นทุนมันไปจมหมดก็คิดมาหาวิธีมาทำสูตรทำอะไรทำก้อนเองทำเชื้อเองทั้งหมด
สุดยอดไปเลย แบบนี้เงินทองก็ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยสิครับ
อะไรได้ก็มีทุกวันเราอยากจะกินก็ได้กินแบบสบายๆดีใจสุดๆแล้วอย่าเรามีน้ำอย่างเดียวแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบันดลบันดาลให้เราได้หมด
ติดตามเรื่องราวแบบเต็มอิ่มได้ที่ Facebook และ YouTube ปันสุขสู่สายน้ำเร็วๆนี้ครับ